คือก็งงเหมือนกันนะ งงใจเหมือนกัน
งงว่าอะไร
ทำไมไม่ขัดไม่อะไรเลยเหมือนกันวันเนี้ย
แล้วทำไมทำไมมันจะต้องทำให้แนนตลอดอ่ะเนี่ยแนนอยากโดนหอมแก้มอ่ะ หอมแก้มแนนหน่อย
เป็นไรวะเนี่ย
เร็วๆนะ
ฮะ เป็นอะไรวันนี้เป็นไร
หอมแก้มแนนหน่อยแนนอยากโดนหอมแก้ม
โอ้โห งงแงทั้งวันเลยวันนี้เป็นไรเนี่ย
นะ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาเจอกับแนนจากช่อง MAM MOS Channel อีกแล้วนะคะ ก็วันนี้นะคะแนนมีโอกาสได้มาเปิดคลิปอีกแล้วแนนไปอ่านตามคอมเมนต์แต่ละคลิปมานะคะ มีแต่คนถามว่าทำไมถึงแกล้งกันบ่อยจังอะไรเงี้ยแกล้งกันทุกคลิปแบบเนี้ยไม่รู้ทันกันบ้างหรอนะคะ ก็วันนี้แนนก็จะมาทำคลิปอ้อนมอสหนึ่งวันค่ะทุกคนวันนี้เราจะเว้นการแกล้งนะคะ วันนี้เราจะไม่มาแกล้งกัน วันนี้จะมาทำตัวน่ารักน่ารักหนึ่งวัน โดยการที่แนนจะอ้อนมอสหนึ่งวันนะคะ ไม่รู้ว่ามันจะสำเร็จไหม เพราะว่ามอสเป็นคนที่ใช้อะไรไม่ค่อยได้เลย แล้วก็เป็นคนที่ไม่ค่อยทำอะไร นอกจากตื่นมาแล้วอาบน้ำทำงานอะไรอย่างเงี้ย นอกจากทำงานก็จะมีเตะบอลอะไรอย่างเงี้ย เออ มีแค่นี้ชีวิตประจำวันของเขาเนาะ พวกทำกับข้าว พวกแบบอะไรเงี้ยไม่ค่อยจะทำอะแล้วก็วันนี้นะคะ แผนแรกของแนนเลยก็คือแนนจะชวนมอสไปกิน เอ็ม เค ค่ะ เอ็ม เค อ่ะมันอยู่ใน Big C ใช่ไหม ซึ่งมันห่างจากบ้านประมาณ เจ็ดสิบแปดสิบ โลเลย แล้วมันก็ชอบพูดว่าขี้เกียจขับรถอะไรเงี้ย เออแนนก็จะแกล้งชวนมันไปกิน เอ็ม เค ไม่รู้ว่ามันจะไปไหม ตอนนี้แนนก็อาบน้ำมาแล้วเรียบร้อยก็มานั่งหน้าคอมอะไรเงี้ย คือทำงานอะไรของเราปกติ ตอนนี้มันมันก็แต่งตัวอยู่บ้านแม่รอมันมานะคะ แล้วก็แนนจะมาขอมัน ทุกคนเนี่ยจะแอบตั้งกล้องไว้ที่หลังคอมนะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลยนะคะ ค่ะทุกคนตอนนี้แนนก็ตั้งกล้องรอมอสแล้วนะคะ เพราะว่าก่อนหน้านี้แนนเดินไปดูมันก็ใกล้จะเสร็จแล้ว เสร็จละ
อืม
ได้ทาครีมมันอะ
ทาหมดแล้ว
พาไปกิน เอ็ม เค มั่งดิ ได้ไหม ได้หรือไม่ได้
อืมกับข้าวที่บ้านก็มี
อ่ะ ได้หรือไม่ได้
ไม่ต้องไปหรอกไกลอะดิ
เอาก็แนนอยากกิน
มันไกลอ่ะ
ว่าไม่รักไง
เอ้า ก็ปกติก็กินข้าวที่บ้านไหมเนี่ย
เอาก็นี่อยากกิน เอ็ม เค อ่ะ
งานยังไม่เสร็จเลย
นะ นะ
โห
ได้ไหม ได้ไหม
ลพบุรีเลยเหรอ
เดี๋ยวจะพาไปเตะบอลสนามบอล
ไปดิ
พูดถึงบอลไม่ได้เลยอะนะพาไปกิน เอ็ม เค หน่อย ได้ไหม
มัน มันไกล
ได้ไหมล่ะ
มันไม่จำเป็นต้องไปไง
ก็แปลว่าไม่รัก
รักแต่ว่าจะโหกินข้าวก็ได้
ไม่เอา อยากกิน เอ็ม เค นะ นะ
ข้าวก็มีให้กิน
นะไม่เอาเดี๋ยวเติมน้ำมันเอง
ทำเหมือนมอสเป็นเด็กอะอย่าเติมน้ำมันให้เดี๋ยวอะไรให้อะไรอย่างเงี้ย
นะ
เออโห
นะ ก็เนี่ยแต่งตัวรอแล้วเนี่ย นะ ได้ไหมล่ะ นะ พาไปหรือไม่พาไป
โอ้
ไม่พาไปแปลว่าไม่รัก ถ้าพาไปแปลว่ารักมาก
อะไรไม่ต้องไปคิดอะไรไกล
ไม่เอาอยากกิน
มันทำงานไม่เสร็จเลย
นะ ก็เดี๋ยวค่อยกลับมาทำเนนก็ช่วยทำ
อืมช่วยนอนนะดิ
นะ นะมอส
โอ้ย
นะ นะ
งั้นขอทำงานเสร็จก่อน
ไม่เอาไปเลยเนนอาบน้ำแต่งตัวเสร็จแล้วเดี๋ยวมันมืด
มอสยังไม่ได้ทำอะไรเสร็จเลย
เนี่ยฝนจะมาแล้วเนี่ยมืดตื้อๆอยู่เนี่ย นะ
เนี่ยฝนตกจะไปยังไงอะ
ไม่เอาจะไปเนนหิว
ทำกับข้าวไปกินไหม
ไม่เอา
เออเออเอออ่าโอเคไปไป
เนนจะกินอะไร พาไปจริงไหม
ขอเวลาสิบนาที
ทำไมต้องสิบนาทีอะ
เดี๋ยวโหลดอันนี้เสร็จก่อนโอเคไหม
ไม่เอา
เออสิบนาทีไง
ก็มันนานอะก็ไปเลยเนี่ยโหลดอะไร
ไม่นานหรอก เออโอเคโอเคไปก็ไปไปเออไปไป
พาไปจริงไหม
เฮ้ย ครับผมตอนนี้เราก็มาถึงบิ๊กซีลพบุรีนะครับคือวันนี้ผมก็จะตามใจแนนหนึ่งวันนะครับผมอยากกินอะไรอยากไปที่ไหนคือแค่แค่บอกพี่อ่ะเดี๋ยวพี่จะพาไปทุกที่ที่น้องอยากจะไป
ต้องพามาแล้วนี่ไง
โอเคครับทุกคนเดี๋ยว พาแนนไปกิน เอ็ม เค ก่อนนะครับเดี๋ยวไปเจอกันข้างในแล้วกัน โอ้ กินให้หมดนะ กินให้หมดปะ
อยากกินเป็ด
รูปร่างไม่น่ากินเป็ดอ่ะ
ไม่กิน
น่ากินห่าน
ไม่มีแค่นี้
เดินทางมาประมาณหกสิบกิโล จากบ้านเพื่อมากิน เอ็ม เค ตายตาย
ทุกคนตอนนี้เราก็กลับมาถึงบ้านแล้วหลังจากที่ไปกิน เอ็ม เค กลับมาบ้านก็ดึกแล้วตอนนี้ตอนนี้เวลาประมาณทุ่มกว่าเดี๋ยวแนนจะใช้มอสไปเอาหอยนางรมในตู้เย็นให้แนนกินเพราะว่าปกติอะแนนจะเป็นคนเตรียมอาหารเป็นคนทำกับข้าวเป็นคนอะไรทุกอย่างมอสจะเป็นคนที่แบบรอกินอย่างเดียวแล้ววันนี้แนนจะมาสลับหน้าที่ดูดีว่ามันจะไปเอาให้แนนกินไหมมันจะตามใจแนนเหมือนที่แนนขอมันไปกิน เอ็ม เค ไหมทุกคนเจ็ดสิบแปดสิบโลมันพาแนนไปเพื่อกิน เอ็ม เค อย่างเดียวแผนแรกเราผ่านแล้วแล้วเราไปดูแผนต่อไปกันนะคะว่ามันจะยอมไปเอาหอยนางรมมาให้แนนกินไหมแนนจะตั้งกล้องไว้ตรงนี้ หลังคอมเหมือนเดิมนะคะ
โอ้ย เมื่อยมากมาย
จะไปไหนจะเข้าห้องนอนแล้วเหรอ
อืม
ก็งานยังไม่เสร็จเลยไหนบอกว่าไปเสร็จแล้วจะกลับมาทำงาน มอส มอส
เมื่อย
มอส มอส ได้ยินไหม
เออว่า
ไปเอาอันนี้ให้หน่อยหอยนางรมอ่ะ
โอ้โหโอ้โห เพิ่งจะมาเองเนี่ย
นะ หอยนางรมอยู่ในตู้เย็นนะแนนแช่ไว้นะแนนอยากกิน
โอ้ มอสยังไม่ได้พักเลย
อ่ะก็แค่เดินไปเอาหอยนางรมนิดเดียวเอง นะ นะ หอยนางรมในตู้เย็นนะ นะ
อืมวันนี้เป็นอะไรเนี่ยใช้จังเลย
ในหอมแก้ม ไม่ได้ใช้ นะ ได้ไหมเอา
เออ เออเออเดี๋ยวเอาให้
เอาน้ำด้วยน้ำเย็นด้วยในตู้เย็นอะ
อ่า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 
นะ ลุกก็ลุกสิลุก เอาใส่จานมาด้วยนะแล้วก็แยกน้ำจิ้มมาด้วยแยกอันนี้ด้วยหอมทอดอะ แล้วก็ผักด้วยแยกใส่จานมานะ ไปเว้ยทุกคนไป วันนี้ใช้ทั้งวันเลยอะขับรถก็ใช้ ไปอะมอสมันน่ารักมากวันเนี้ย
เอ้า หอยนางรม
โอ้ยมือไม่ว่างเนี่ยป้อนหน่อย
โอ้
ป้อนหน่อย
กระเป๋ายังไม่ได้เก็บเลยเนี่ย
ก็วางเนี่ยวางตรงเนี้ยแล้วก็เก็บกระเป๋าแล้วก็ป้อนหน่อยมันจะทำงาน
ยังไม่ได้พักเลยเนี่ย
เอา
เอ้า
วาง ก็วางลงนี่ หอยนางรมตัวใหญ่มากอะ
โอ้กินไม่ได้ด้วย
ไม่ได้
ต้องให้ป้อนด้วย
ก็เนี่ยแนนไม่ว่างมือไม่ว่าง
บ้าจัดเลย ต้องป้อนด้วย
ตอนเนี้ยช้อนอันนี้อันเป็นช้อนน้ำพริกใส่หอมทอดเยอะๆโอ้ยทำไมหอมทอดมันไม่กรอบแบบนั้นนะ
แค่เย็นไง
ใส่พริกเผาด้วย แล้วก็ใส่พริกใส่ซีฟู้ดด้วยแล้วก็ใส่กระเทียมด้วย จะตอบคอมเมนต์
เอ้า กระถินทำไงอะแอมเลยไง
ไม่ก็หักเป็นชิ้นๆไง
อ่ะ หนึ่งคำ เต็มเต็ม อ้าวลองดูดิ เป็นไง
อร่อย เอาอีก
หิวเลย อ่ะ อีกหนึ่งคำ
โอ้โหทำไมพริกอะไรเยอะเนี่ยประชดปะเนี่ย
เออกินไปเถอะ อืมเป็นไง
อืม อร่อย
ไปนอนกันนะ
อืมเผ็ดดับเอาน้ำมากินนะ
หิวน้ำอีกแล้ว
น้ำเย็นอ่ะหืมเผ็ด มันใส่พริกคะแนนเยอะอะเอาน้ำเย็นในตู้เย็นอ่ะ ไปอีกแล้วไปอีกแล้ว
อืม
โอ้ยน่ารักจัง
กระเป๋ายังไม่ได้เก็บเลยเนี่ยเออมาไม่ได้ทำอะไรเลย
แปลนี้ให้หน่อย สายชาร์จแบตอะ แบตโทรศัพท์จะหมดเนี่ยเดี๋ยวทำงานไม่ได้จะต้องตอบคอมเมนต์อีก สายชาร์จแบตให้หน่อย
ตรงไหน
เนี่ยตรงตรงที่นอนก็ได้ หรือว่าอยู่หน้าคอมอยู่หน้าโทรทัศน์นี่แหละจำไม่ได้
โอ้ย
เออ power bank แบตหมดปะเนี่ย ไม่หมดชาร์จได้
พอยังอ่ะ
ถอนยังคืออะไร
จะไปนอนง่วงนอนขอนอนแป๊บนึงได้ไหม
ไม่เอานั่งเป็นเพื่อนก่อน
คือก็งงเหมือนกันนะงงใจเหมือนกัน
งงว่าอะไร
ทำไมกูไม่ขัดไม่อะไรเลยเหมือนกันวันเนี้ย
แล้วทำไมทำไมมันจะต้องทำให้แนนตลอดอ่ะ
เออไม่อยากทำ ไม่อยากขี้เกียจแกล้งแนนละ
คืออะไรรูปแขนคืออะไรอันนี้อ่ะแนนอยากโดนหอมแก้มอ่ะ หอมแก้มแนนหน่อย
เป็นไรวะเนี่ย
เร็วๆนะ
ฮะ เป็นอะไรวันนี้เป็นไร
หอมแก้มแนนหน่อยแนนอยากโดนหอมแก้ม
โอ้โหงงแงทั้งวันเลยวันนี้เป็นไรเนี่ย
นะ ได้ไหม
ได้
หอมแก้มนะ อืมขนลุกว่ะ แนนอยาก
อยากอะไรอีกอ่ะ พอแล้วโอ้ย
แนนอยากกินน้ำนั้นอ่ะ อยากกินน้ำนั้นอ่ะน้ำแดงอ่ะ ได้ไหม
โอ้ไม่มี
ก็ไปซื้อไงร้านค้า
ฝนตก
ได้ไหมถ้าฝนหยุดตกอ่ะ
เออเดี๋ยวค่อยไป หมดยังเนี่ยจะใช้อะไรหมดยัง
ไม่ได้ใช้ทำไมต้องพูดว่าใช้ด้วยทำไมไม่คิดว่าแบบแนนอ้อนมั่ง
อือหือ
ก็อยากอ้อนมั่งอ่ะ
อยากอ้อน
อืม
อือหือ มาขอไปนอนก่อนนะ
ไม่ได้ ไม่เอา
ขอนอนขอนอนสักชั่วโมงหนึ่ง
เออก็ได้หอมแก้มแนนก่อน
ได้ไหม ข้อแม่เยอะจริงๆเลย
นะหอมแก้มแนนก่อนถึงจะให้ไปเร็วๆเร็วๆหนึ่งสองสาม
หอมอีกแล้ว
เออไปไหนก็ไปซะ
อ้าว
<laughs> เราเล่นไปไปนอนไปพักผ่อนขับรถเหนื่อยเหรอ
เออทั้งวันเลยเนี่ยกลับมายังไม่ทันวางกระเป๋าเลยใช้ไปนู่นไปนี่อีกแล้ว
ไม่ต้องบ่นไม่ต้องบ่นนะจะถ้าเกิดตื่นแล้วเอาไปเก็บด้วย
ก็ไม่ได้บ่น เออ
จะทำงาน ไปนอนแล้วจ้า <laughs> ทุกคนแนนก็งงเหมือนกันทำไมมันถึงยอมแนนปกติแล้วเนี่ยจะต้องแบบมีข้ออ้าง แนนมันปวดขาขี้เกียจขับรถแล้วเป็นคนที่แบบใช้อะไรไม่ได้ให้ไปเอาอะไรคือไม่เคยไปเอาให้เลยมีแต่แนนทั้งนั้นไม่ว่าจะเป็นกับข้าวไม่ว่าจะเป็นของกินอะไรอะแต่อันนี้คือแบบให้ไปเอาก็ไปเอาให้พาไปไหนก็ไปให้ทำอะไรก็ทำเออน่ารักและน่าใช้ ถ้ารู้ว่าใช้ง่ายอย่างนี้ใช้ไปตลอดเลย ทุกคนคะ ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้แนนด้วยนะคะ อยากให้พวกเราทำคลิปอะไรนะคะ ก็สามารถแนะนำมาได้เลยนะคะ ที่ใต้คอมเมนต์เลยค่ะทุกคน เป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ บ๊ายบาย